คลิปที่ทุกคนกำลังรอคอยนั่นเองค่ะ รินจะรีวิว StarGazer ให้ดูนะคะ ซึ่งวันนี้ในบูธของเราก็น่าจะมีมา 2 รุ่นหลักๆ แต่เดี๋ยวรินจะบอกราคาของทุกรุ่นเลย ตัวนี้คือ Gazer Smart 7 นั่นเองค่ะ ตัวนี้น่าจะเป็น 7 seater นะคะ เป็น 7 ที่นั่ง เริ่มกันที่กระจังหน้าเลย สังเกตไฟหน้าตัวนี้นะ จะมีความเป็น Staria มาก ๆ นะคะ ต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยดูไปดูมาตอนแรกอะรินรีวิวว่าตัวนี้เป็นของ Staria แต่ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยเขาเป็นลูกครึ่งนะเขาเป็นลูกครึ่ง Staria กับ Creta อ่ะเริ่มจากไฟหน้านะคะ ยาวเลยเหมือน Staria แต่ที่เลิศกว่า Staria นิดนึง ไม่นับขนาดรถนะ ก็คือไฟตัวนี้นะคะ จะมาเต็มเส้นเลย แล้วก็ด้านหน้านะคะก็จะมี LED นะคะ ซึ่งตรงนี้นั่นแหละที่รินรู้สึกว่ามันมีความคล้ายคลึงกับ Creta ในบางจุดนะคะ ก็เลยทำให้รู้สึกว่ารินมองหน้ารถคันนี้เนี่ยเป็นลูกครึ่งนั่นเอง ชื่อเขาก็คือ StarGazer ดาวดวงใหม่นะคะ ลายล้อเขาเนี่ยก็ให้อารมณ์ความเป็นดาวนะ มีมุมมีเหลี่ยมสวยมากๆเลยนะคะ ไฟท้ายของเขาที่จะมีเส้นนะดาวอย่างนี้เลยเป็นตัว H ค่ะ ที่สำคัญเลยมีคำว่า StarGazer บ่งบอกถึงรุ่นรถคันนี้เลยค่ะดูด้านใน ด้านในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ สีดำเป็น interior สีดำเลย ง่ายดายต่อการดูแลนะคะ ด้านหน้านะคะก็จะเป็นจอดิจิตอลแบบนี้นะ แล้วก็ตัวนี้นะคะสามารถเล่นได้ทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Android ค่ะ ส่วนด้านตรงกลางคอนโซลนะคะ ก็จะเป็นระบบดิจิตอลเหมือนกัน นี่ก็คือคร่าวๆด้านหน้าเดี๋ยวดูด้านหลังตัวนี้เป็น 7 seater นะคะ อย่างที่รินบอกไป นี่คือ 7 seater นั่งได้เบาะแถวที่ 2 นะคะ 3 ท่าน ส่วนแถวหลังนะคะ 2 ท่านค่ะ ภายในนะคะเห็นรถกระทัดรัดแบบนี้นะ รินลองนั่งมาแล้วกับตัวเองนะคะ แล้วก็ลองขับมาด้วยต้องบอกว่านุ่มเงียบแล้วก็มีที่ให้เราได้หายใจแบบไม่อึดอัดเลยทีเดียวนะ ตรงนี้นะคะก็คือพื้นที่เก็บของด้านหลังนะ ซึ่งถ้าเรานั่งกันแค่ 5 ท่านนะคะ ตรงนี้ก็คือสามารถพับเก็บได้ ตรงนี้นะคะสามารถพับลงได้นะคะ ก็คือจะแบนราบเลย แล้วก็คนที่นั่งข้างหลังนะคะ ก็ยังสามารถเอนเบาะได้อีกนิดนึงด้วยนะคะ เพิ่มความสะดวกสบายในการนั่งแถวหลัง ก่อนที่เราจะไปทันถัดไปนะคะ รินจะบอกราคาก่อนแล้วกัน รินก็จะเริ่มไล่ราคาเลยจากตัว StarGazer Trend นั่นเองค่ะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 769,000 บาท โอ้ ต้องบอกเลยว่าเป็นราคาที่ดีแล้วก็เกินคาดมาก ๆ นะคะสำหรับรถ segment นี้ที่เป็น MPV แล้วก็เป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่งด้วยนะ ที่คนทั่วไปรู้เลยว่ารถเกาหลีเนี่ยแข็งแรงแข็งแกร่งแล้วก็แค่ไหนนะ ราคาเริ่มต้นแบบนี้ถือว่ายอดเยี่ยมเลย ถัดมานะคะ StarGazer Style จะอยู่ที่ 829,000 บาท ซึ่งมันจะมีความแตกต่างเล็กๆน้อยๆนะคะ และเดี๋ยวลินจะมาทำ in detail ให้ว่าแต่ละรุ่นเนี่ยแตกต่างกันยังไง ส่วนถัดมาก็คือคันนี้ที่เราเพิ่งรีวิวกันไปก็คือตัว Smart 7 นั่นเองเริ่มมาเป็นรุ่นท็อปแล้วนะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ 869,000 บาท โอ้โห ราคาดีเลิศเวอร์ แล้วก็คือได้เป็นรุ่นท็อปนะ แต่ตัวนี้ยังเป็น 7 seater นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่คันถัดไปนะคะ ซึ่งจะเป็นตัว Smart 6 นั่นเองเป็นคันสีขาวนะคะ จะเป็นตัว StarGazer Smart 6 หลังคาคันนี้นะคะจะเป็นสีดำ ซึ่งตัวนี้นะคะจะเป็น Top of the Line คือจะเป็นรุ่นที่ท็อปที่สุด ตัว StarGazer ถ้ารินจำไม่ผิดตัว Smart 6 Two Tone นะ จะมาเป็นสีขาวแล้วก็สีเงิน 2 สีเท่านั้นนะคะ และราคาตัวนี้นะคะจะอยู่ที่ 99,000 บาทค่ะ ถ้าเป็นตัว Smart 6 ที่ หลังคาสีเดียวกันนะคะ ก็จะอยู่ที่ 889,000 บาท 889 นั่นเอง คันนี้นะคะมีความพิเศษยังไง ต้องบอกว่าใน segment เดียวกันนะคะ StarGazer 6 Seater เนี่ยถือว่ามีน้อยมากนะคะ อ่ะด้านหน้านะคะก็คือจะเหมือน Smart 7 นะคะ ด้านใน Interior เป็นสีดำ แล้วก็มีหน้าจอตรงนี้ ตรงกลางก็จะมีหน้าจอแล้วก็ปรับแอร์นะคะแบบดิจิตอลค่ะ แต่ที่พิเศษนะคะ Smart 6 นะคะก็คือตัว เบาะแถวที่ 2 นั่นเองค่ะ ซึ่งเบาะแถวที่ 2 นะคะ จะเป็น captain seat นะคะ 2 ที่นั่งค่ะ 3 แล้วก็แถว 2 ของรถทุกรุ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ Trend Style แล้วก็ Smart Smart 6 หรือ Smart 7 นะคะ Space ของเขาเนี่ยจะค่อนข้างเหมือนกันหมดเลยสำหรับใครที่คิดว่าอยากได้รถ segment นี้ แต่ว่าก็ไม่ได้จำเป็นต้องใช้ 7 seat แต่ว่า คิดว่า 6 seat ก็พอลินว่ามันตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของครอบครัวที่ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แล้วก็ ลินว่ามันมี space ให้เก็บของด้านหลังนะ ถ้าเราไปกันไม่ครบอยากจะนั่ง 4 คนก็คือพับเบาะตัวนี้ลงได้อีกด้วยนะคะ สำหรับ StarGazer นะผ่านไปแล้วถึง 2 สีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีดำหรือสีขาว ซึ่งเป็นสีสุดคลาสสิก แล้วก็จะเป็น 2 รุ่นที่แตกต่างกัน เดี๋ยวเราไปดูกันอีกสีหนึ่งและนี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งสีนะคะ ที่ตัว StarGazer นำมาโชว์ภายในงานค่ะนั่นก็สีเทานั่นเองค่ะ ต้องบอกว่าตั้งแต่เครต้านะรินก็แอบมีใจให้กับสีเทานะคะ แล้วเราไปดูกันสีสุดท้ายนะคะ เป็นสีเงิน 1 สีนะคะ ครบ 4 สีพอดีเลย มาที่บูธมอเตอร์โชว์ทางบูธเราก็มีแถมให้อีกหนึ่งสี ซึ่งไม่ได้ขายจริงในประเทศไทยนะคะ แต่เดี๋ยวรินแอบพาไปดูค่ะ และนี่นะคะก็คืออีกหนึ่งไฮไลท์นะคะ เป็นน้ำจิ้มเฉยๆ จะเอา ในอนาคตหรือเปล่าไม่รู้นะคะสำหรับ StarGazer สีแดงนั่นเองค่ะสำหรับใครนะคะที่แวะเวียนกันเข้ามาที่มอเตอร์โชว์นะคะ อย่าลืมมา stop กันที่บูธฮุนไดด้วย เพราะปีนี้อย่างที่บอกไปเลยว่าอลังการงานสร้างแล้วก็เป็นที่ถูกอกถูกใจหลายๆคนที่เดินผ่านบูธของเรานะคะ แล้วก็ อย่างที่บอกค่ะมี StarGazer เป็นตัวไฮไลท์นะคะ อยู่ในบูธของเราด้วยนะคะ ลองเข้ามาดูมาเชยชมนะคะ มาดู option detail ต่างๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลย ใครที่สนใจรถรุ่นนี้นะคะ รินอยากให้ลองค่ะ อยากให้คุณได้ลองทดลองขับด้วยตัวคุณเองแล้วคุณจะรู้เลยว่าสิ่งที่รินพูดเนี่ยไม่โกหกแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้นะคะรินต้องลากันไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้นะคะสำหรับข่าวสารดีๆ ที่รินจะนำมาให้เพื่อนๆได้เชยชมกันอีกกับข่าวสารฮุนไดที่นี่เลยค่ะ